พี่น้องนะครับผมทำการไลฟ์สด นะครับทำการไลฟ์สดชัดเนาะโอเค วันนี้นะครับเจ้าของ Yamaha Zero จากเชียงราย เดินทางมาดูรถตัวเอง ลูกลูกเจ้าของมาใช่ อันนี้ลูกมาธุระด่วนธุระด่วนคนนี้นะครับคน
เชียงดาวป่วยอยู่โรงพยาบาลได้มาเยี่ยม
อ่าคนนี้นะครับผมคือเจ้าของรถ Yamaha Zero นะครับจากเชียงของเดินทางมาดูรถของตัวเองดีผมไม่ชอบมาก ผมที่ชอบเหลือเกินเลยเวลาผมมาทำรถแล้วเจ้าของมาดูเนี่ยมันจะได้ทำการคุยให้ฟังเลยว่าเราจะต้องทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ ฉะนั้น ขออนุญาตอู้เมืองนะครับจะอู้เมืองหนึ่งมาเข้าเรื่อง และสประพร้อมกัน พี่ดู เช็ครอบแรกนะครับเนาะ พอเช็คพอน้ำมันมันแห้งพี่พอพร้อมกันเนาะ พี่พอนะเช็คข้อเนี่ยเนาะไอ้ไอ้ดูข้อนะ ข้อมันแน่น ผ่าน นะครับสองไอ้ดูหูสลักครับ ถ้าหูสลักสีแดงมาเรื่องนี่คือปีนอย่างเดียวเลยเธอถือว่าน้ำมันมันขึ้นมันฮ้อนแล้วไงมั้งแต่ห้ามมาดูตรงนี้ฮะนี่ครับ มันยังวิ่งอยู่แสดงว่าน้ำมันขึ้นอยู่ หน้าบุญไปก็จะไม่ได้เสี่ยงหนักฉะนั้นโยก อันนี้ครับ เห็นเนาะกระดึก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 เห็นเนาะ โยกเพราะอย่างเพื่อจะดูว่าข้อข้อก้านมันล็อกหรือเปล่า ถ้าปีโยกแล้วมันกึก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 โป๊ะเครื่อง นี่นะครับวันนี้ วันนี้ เอฟ ซี นะครับเปิดมาดูรถตัวเก่าก็เลยทำการ อ่ารายงานเลยนะครับว่ารถจะต้องทำอย่างพ้องซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมรายงานไปนะครับเนาะข้อเนี่ยเช็คแล้วแน่น นะครับผม ลูกสูบหมุนก้านหมุนขึ้นลงได้ ไม่ล็อกฟรี นะเนาะโอเคนะครับเนาะฉะนั้นชุดนี้ผ่านไปรอดไปไม่ต้องโบเครื่อง <laughs> ถ้าโบเครื่องบอกว่าโอเวอร์ฮอนเสี่ยงหลายอยู่ <laughs> ต่อไปครับเราจะมาพออย่าง นี่คือชุดฝา ฝาปี้เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเราไปจะเช็ควาล์วนะครับเนาะวาล์วทีนี้นี่คือเสื้อนี่คือชุดอันนี้คือชุดสลัก ของเปิ้ลเลยเดี๋ยวผมว่าจะดูว่าซีโร่เนี่ย สลับรถพี่ไปใจอย่าง เสื้อความมาเรียบร้อยแล้วครับวิ่งวิ่งเลย อ่ะดูเสื้อก่อนดีล้างอยู่อันนี้อันนี้เพราะว่างานดิฟเลยเอาก็พอลูกพี่ ลูกพี่ถือกล้องครับผม อ่ามา ทีนี้นะครับเนาะ ลูกสูบเนี่ยที่จะใส่รอบเนี้ยนะครับซีโร่ ดูนะ ไม่หนัก ก็เดิมคือหกสิบปลายแต่ถามว่ารถมาไหมแฮงบอกมันแฮงก็จะเดิมอยู่แล้ว ลอง โอเคนะครับเนาะ อ่ะโอเคครับฉะนั้น ลูกสลักแขวนก้า ตรงรุ่นเลย ตรงรุ่นหมดเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโซ่ราวลิ้นราวลิ้นต้องเปลี่ยน ขอฝากไปถึงพี่น้องนะครับที่ทำซีโร่นะครับพี่ผมหาโซ่ราวลิ้นไม่เจอจะทำยังไงนี่ราวลิ้นซีโร่ แน่ ไปเลยพี่ ไม่ฮะเดี๋ยวค่อยมาไอ้ใจเย็นมึงไม่อยากโชว์เยอะ มีคนถามผมว่าเอาขึ้นมาหน้ากล้องหน่อย มีคนถามว่าพี่ โซ่ลาวลิงซีโร่หายากเหลือเกินนี่ผมเตรียมมาสามคันแล้วอ๋อจบเก็บ กูนะครับ เก็บไปคือคนที่เปิ้นไว้ใจเฮาดีกว่า ไม่ว่าครับ
ครับผม
ถ้ามาให้เปิ้ลไม่โยกรถลูกจึงขอมาหรอก มาต่อไปอันนี้คือชุด O-ring นะครับ อันนี้คือชุด O-ring กับชุดประเกนของซีโร่ นี่นะครับผมเป็นชุดของเขาเลยนะเอาใส่ตรงบล็อกเลย ก็ตอนนี้รวมๆนะครับเนาะเครื่องที่มีเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวช่วงนี้ทำการล้างแล้วจะทำการประกอบอุปกรณ์เข้าไปนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเช็คอย่างหนึ่งแบตเตอรี่ แบตดีพอดีผมพูดเตือนว่างกำของท่านพอก่อนแต่ไอ้ก็บอกว่าในในแปลงแล้วเปลี่ยนไปเลย เมื่อกับแป้งเราปิดแพ้เราเพื่อไว้ขายขายขายไปที่ไหนนะครับเนาะอยู่ฮั่นนะครับเนาะจากนั้นเราจะมาดูอย่างครับสุดท้าย เวลาทำเครื่องเสร็จไปที่เรียบร้อยแรงอัดมันจะมา ด้วยลูกสูบที่มันใหญ่ ของซีโร่สองสองห้า เราจะมาดูว่าไดเดิมของท่านยังไหวหรือเปล่า ในกรณีที่ไดเดิมมันบ่ไหวผมจะมีไดโมใส่เข้าไปว่ากันจำนะครับเนาะแต่ที่เจ้าเจ้าของเพิ่งมาดูเนี่ยคือเพิ่งมาดูแค่ที่ว่า ทำยังไงให้เครื่องยนต์มันติดแล้วติดได้ อันนี้คืองานของเรางานแรกแล้วก็ค่อยแก้ไขนะครับ มินิมอลละ หลังจากไล่เช็คนะครับสายไฟเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันเกิดมันปกติก่อนนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้คือบีบเลยให้มาเนี่ยเพราะว่าหลังจากทำเสร็จปุ๊บเราจะล้างเอาหลังนี้แล้ว นะครับหลังจากทำเครื่องยนต์เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับทำการเสตาร์ทระบบไฟได้ไปที่เรียบร้อยปั๊บ step ต่อไปเราจะรายงานว่าโช้คจะทำหรือเปล่าเนี่ยเขาจะบอกครับ ถ้าในกรณีที่โช้คมันรั่วมันซึมระหว่างกันนะครับนอกยาง ยางมีอยู่แต่ที่สำคัญคือชุดโซ่สเตอร์ครับ
ใช่โซ่สเตอร์
อ่าชุดโซ่สเตอร์ครับฉะนั้นเนี่ยไออุปกรณ์เราเนี่ยผมจะเอาไปหลังสุดเลย step แรกทำรถเพื่อมันสตาร์ทได้ก่อนเพื่อมันขึ้นได้ก่อนเหมือนการไปคันด้านใน นะครับมาขอกล้องครับ ก็ วันนี้ต้อมกระชายดำนะครับมาทำการไลฟ์สดเกี่ยวกับงานซีโร่นะครับคันที่สองที่ทำให้นะครับเนาะคันแรกติดแล้วเดี๋ยวขอขอความครับ เนี่ยครับนี่คือซีโร่คันแรกนะครับติดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ฉายาแพทย์ภูเขาใช่ซีโร่คันแรกติดไปแล้วนะครับตะกี้ทำการสตาร์ทไปที่เรียบร้อยชุดนี้เหลือทำถังน้ำมัน แล้วก็ทำระบบสตาร์ท นะครับสำหรับคันนี้โอเคจบไปจากโป่งแยง อีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นของเชียงของ อันนี้ของเชียงของเนอะนี่นะเนี่ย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 คันนี้นี่นี่อันนี้ของเชียงไฮ้ นี่ครับ เดี๋ยว กันนี้จะยกเครื่องลงทำเครื่องใหม่ครับ เครื่องมันปองมือผมหน่อย คันนี้คือสปาร์คหนึ่งสามห้าโมนิฟาย เดี๋ยวจัดให้ครับ ดอกแยงละ <laughs> อ่ะโอเคครับก็ ต้อมกระชายดำนะครับถือเอาการไลฟ์สดในวันนี้นะครับถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูว่า ในการทำรถของผมเขานะครับเนาะ ผมผมนี่เปิดเต็มที่แล้วว่าผมทำมาอย่างที่ไหนครับขายอย่างใหญ่ไล่สเต็ปเพื่อเป็นอย่าง ฉะนั้นสำหรับคนที่เปิ้ลเปิงใจผมแต่แต่เชื่อฝีมือผมแต่แต่ นะครับเนาะถึงครับต้องยกรถจากเจียงไฮ้ มาเพื่อผมทำที่เจียงใหม่ผมก็จะทำเพื่อดีที่สุด เพื่อเปิ้ลได้สบายใจ สบายใจได้ไหมเนาะมาหาผมแปดอีเนาะ ถึง
ยอดครับ
อันนี้อู้มาก่อนนะครับว่าถึงแม้ผมมีร้านงามๆก็เปิ้ล นะครับถึงผมแม้ถึงผมมีร้านงามๆบ่มีเป็นร้านใหญ่ๆติดแอร์อย่างเปิ้ล แต่ผมสามารถทำเพื่อรถของท่าน ในแต่ละเคสจบได้ และคันนี้ก็คือคันที่สองสำหรับซีโร่เพราะซีโร่ผมทำมาแล้ว สามถึงสี่ คัน นะครับรอบนี้ก็จะทำให้ดูเหมือนกันนึงว่าถ้ามันบักเกินปัญญาผมเขาผมจะแปลงฮื้อโอเคครับพี่
ครับผม
อ่ะสบายใจครับ อ่ะ เก็บคลิปเดียวไว้นะครับสำหรับซีโร่สองสองห้าครับ ใครมีใจเชื่อฝีมือพวกผมก็โทรมานะครับโทรมาผมต้อมกระชายดำจะรับหน้าที่ในการดูแลรถของท่านตั้งแต่รับรถ นะครับตั้งแต่รับรถทำงานรายงานนะครับขาดเหลืออะไรผมจะเป็นคนคอนแทคติดต่อทุกอย่างจนรถของท่านเสร็จครับ
อันนี้ตั้งแต่เครื่องมันนอกนี่หน้าไปหมด
อ่า นี่คืองานของผมหนึ่งคันสำหรับซีโร่
ไม่ได้จอดเลย ไม่ได้จอดเลยขับขึ้นดอยตอนแรก
โอเคนะครับ